ชื่อคลาส Bodycombat นะจ๊ะ เป็นคลาสที่นำเอาศิลปะการต่อสู้นะคะ มารวมเข้ากับบทเพลงนะจ๊ะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ เพลงมีทั้งหมด สิบ เพลงนะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เพลงที่หนึ่งเป็น warm up นะคะ แล้วก็จะไล่ขึ้นไปจนถึงเพลงที่แปดนะคะ ส่วนเพลงที่เก้าที่สิบเนี่ย ก็จะเป็น cool down กับ stretching ทั้งหลายนะคะ แล้วก็หลักง่ายๆก็คือครูเหมือนเป็นกระจกนะ เราสะท้อนกัน เริ่มง่ายๆ เริ่มที่การยืน อันนี้เรียกว่าเท้านำเท้าตาม เราเรียก combat stand ขวานำนะจ๊ะ อันนี้เรียก combat stand ซ้ายนำนะ อันนี้ถ้ายืนขากว้างเท่ากัน เราเรียกว่ายืนแบบ front stand อ่ะหลักง่ายๆนะคะ ถ้าเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในเพลงนะจ๊ะ เอาเบสิกก็คือกำหมัด อ่ะลองลองดูกำหมัด อย่างนี้แล้วเอานิ้วโป้งกดกลับเก็บไว้นะจ๊ะ แล้วชกตรงๆ หมัดอยู่ที่แก้มนะคะ เราดึงการ์ดขึ้นมาก่อน แล้วก็ชกขวาซ้าย อันนี้เรียกว่า jab cross เออ นะ บางคนทุบๆ อย่างนี้ไม่เอานะ <laughs> วิธีวิธีชกต้องใช้สันมือนะ สันหมัด เหยียด ดึงกลับ เหยียด ดึงกลับ อ่า นั่นแหละ ถูกต้องนะจ๊ะ แล้วต่อไปก็เป็นท่าฮุก ฮุกก็คือการ เอ่อ เหมือน เหมือนนักมวยที่เขาเล็งมาที่แก้มนะ วันนี้เรายังไม่ถึงเวลาเราก็อธิบายไปก่อน <laughs> นะจ๊ะ วิธีก็คือเปิดส้นเท้า อ่า ใช้หัวแม่โป้งกดพื้นแน่นๆ แล้วเปิดส้นเท้าบิด หักหัว เอ่อ หักหัวเข่าเข้ามาด้านในนะ นิดนึง เออ ฮะ มันจะได้แรง เหมือนเรา ถ้าใครเคยต่อยมวยอ่ะ มันจะเหวี่ยงจากสะโพก มันจะได้แรง แรงขามันจะเยอะขึ้นนะ ถ้าเราเหวี่ยงสะโพกช่วย อันนี้เรียกท่าฮุก อ่า ลองดูนะ ยกแขนขึ้นมาแล้ว ขนานอก อ่า หมัดอยู่ที่แก้มแล้ววาดขนานอก เอ่อ เก้าสิบ องศา นะ เสร็จแล้วดึงกลับ ฮุก ดึงกลับ ฮุก ดึงกลับ อ่า ถ้าแค่นี้แค่นี้ไม่เอานะ คือมัน มันไปไม่ถึงคู่ต่อสู้ มันต้องเลยจมูกเรา แล้วดึงกลับ เออ ฮุก ดึงกลับ เนี่ย ใช้ช่วงสะโพกช่วย ฮุก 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 อันนี้ ฮุก นะจ๊ะ ต่อไป อัปเปอร์คัต ขวาซ้าย ขวา ซ้าย วิธีก็คือหนีบศอกข้างลำตัว นะจ๊ะ drop หัวไหล่ลงงอเข่าเล็กน้อย แล้วดันขึ้น สี่สิบห้า องศา เออ นะ งัดขึ้นมา แล้วก่อนจะ อัปเปอร์คัต drop drop ไหล่เฉียงลง งัดขึ้น นะ เพราะบางคนอย่างนี้ อย่างนี้ก็ไม่ได้ อันนี้มันวิ่ง <laughs> ไม่ ไม่ต้องแทงศอกไปข้างหลังนะ มันใช้วิธี drop drive drop drive ขึ้นมา เออ นะ มันจะช่วย ช่วยเรื่องแกนกลางลำตัว ดันขึ้น ยุบยืด ยุบยืด เออ ช่วงนี้นะจ๊ะ อ๋อ upper ไม่ห่วง เอา เอา lower ดีกว่า อันนี้มันจะเป็นเทคนิคเล็กๆ ก็คือเวลาเรา side kick นะคะ อย่างแรกอย่างที่ อย่างที่ครูบอกประจำเลยก็คือพอบอก side kick ถ้าเริ่มต้นคือเซตส้นเท้านะคะ เซตส้นเท้าไปหา target เราจะเตะไปหาใคร เซตส้นเท้าก่อน side kick นะ ดึงเข่ามาที่อก อ่า มันจะดึงอย่างนี้ก่อน เห็นไหมสะโพกมันจะหันไปด้านข้างเลย แล้วถีบ ดึงกลับแล้ววาง อันนี้เป็น side kick นะคะ เออ ลองดู เซต ถีบ เออ วิธีก็คือเราต้องดึงเข่าแล้วเราต้อง reload ขากลับ หนึ่ง สอง สาม ส่วนใหญ่ถีบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่เอา <laughs> ถีบอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งการสะบัดเข่ามันอันตราย มันอันตรายต่อไอ้ลูกสะบ้าตรงนี้ อย่าสะบัดนะ การที่จะได้จริงๆท่าเนี้ยเขาทำมาให้เราบริหารสะโพก มันจะได้ก็ต่อเมื่อเราทำ position ได้ถูก ดึง ถีบ ดึงกลับวาง ดึง ถีบ ดึงกลับวาง นะจ๊ะ อันนี้เป็น side kick เออ ใช่ แล้วถ้าใครเล่นมานานแล้วอยาก advance นะคะ หักข้อเท้าลง อ่ะ ลองดูเทควันโดก็จะใช้สองตรงนี้เป็นตัวเตะ อย่างนี้ เออ มันจะยากขึ้นนิดนึง อันนี้ advance หัก